สวัสดีจ้า พ่อพ่อแม่แม่ของน้องเต่า วันนี้แม่ตาลพาเด็กๆออกมาตากแดดนะคะ เช้าวันนี้ เหมือนทุกวันค่ะ ต้องเอาน้องมาตากแดดทุกวันนะคะ แม่ตาลจะเอาน้องๆออกมาแบบนี้ทุกเช้านะคะ เอามาตากแดด พอตากแดดเสร็จ แม่ตาลก็จะเอาน้องแช่น้ำ เพื่อช่วยในระบบขับถ่ายของเขานะคะ และป้องกันการขาดน้ำของน้องเขา แล้วเขาจะได้ไม่เป็นนิ่ว แล้วก็ให้เขาว่ายน้ำเล่นน้ำในกะละมัง เพื่อจะเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยจ้ะ เด็กๆต้องออกมาตากแดดทุกเช้าต้องกั้นไม่งั้นหายค่ะ แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่น้องอยู่ทางนี้ นี่แม่ตาลทำคอกให้น้องใหม่แล้วนะคะ กว้างขวาง นี่จ้า คุณแม่น้องอยู่ในนี้นอนคู่กันเลยบ้านกว้างนะคะ แม่ตาลก็จะเอาน้องมาตากแดดทุกวัน เพื่อสุขภาพของน้องๆ น่ารัก แข็งแรง ให้เขาได้เดินออกกำลังกายแดดนี่สำคัญกับเด็กๆนะคะ กับลูกเต่ากระดองเขาจะสวย แดดช่วงเช้ากำลังดีเลยค่ะ ที่นี่ที่ภาคใต้เจ็ดโมงก็แดดเริ่มมาละ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงอะไรเงี้ย ที่บ้านนะคะ แดดจะมาเร็ว น้องก็จะประมาณนี้ แม่ก็จะไปเตรียมน้ำใส่กะละมังไว้ ไว้แช่น้องๆ หลังจากตากแดดเสร็จ พอจากตากแดดเสร็จอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็ตากแดดอีกสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้น้องได้กินอาหารนะคะ กระตุ้นให้น้องอยากอาหารด้วยการอาบน้ำ นี่กระดองสวย อันนี้พี่เขา เดี๋ยวแม่ตาลจะคอยอัปเดต ชีวิตของน้องอยู่เรื่อยๆนะคะ กดติดตามแม่ตาลด้วยนะคะ สวัสดีจ้า